สึนามิ สองห้าสี่เจ็ด คลื่นยักษ์ถล่ม ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปด นาทีได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง แมกนิจูด ใต้ทะเลบริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตรา แผ่นดินไหวครั้งนี้ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิสูงกว่า สามสิบ เมตร ซัดเข้าสู่ชายฝั่งของหลายประเทศรอบมหาสมุทรอินเดีย รวมถึงประเทศไทย คลื่นสึนามิได้ซัดเข้าถล่มชายฝั่งอันดามันของไทยใน หก จังหวัด ได้แก่ จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล และจังหวัดระนอง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงประมาณ ห้าพันสี่ร้อย คน รวมถึงการสูญเสียคุณพุ่มเจนเซ่นพระราชโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ขณะคุณพุ่มกำลังเล่นเจ็ตสกีอยู่บริเวณชายหาดจังหวัดพังงา ได้เกิดคลื่นสึนามิซัดเข้าชายฝั่ง ทำให้คุณพุ่มถึงแก่อนิจกรรมในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี นอกจากนี้บ้านเรือน โรงแรม และระบบสาธารณูปโภคได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ส่งผลให้รัฐบาลต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลในการฟื้นฟู